เงินลงทุนในตลาด Forex ไม่สำคัญหรอกคำนี้เป็นคำโฆษณานะครับ เพราะว่าในตลาด Forex นั้น เงินทุนใครว่าไม่สำคัญเนี่ยผมกล้าแย้งเต็มตัวเลยนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ในวิดีโอนี้มีคำตอบครับ เทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับที่เข้ามาในตลาด Forex ก็อาจจะเคยเห็นคำโฆษณาต่างๆนะครับมีทุนหลักร้อยมีทุนหลักสิบนะครับก็ปั้นเป็นทุนหลักล้านได้แล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นไปได้ครับ แต่ว่าคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำได้ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของดวงช่วยแน่นอนครับว่าเป็นเรื่องของดวงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีทางที่คุณจะทำทุนหลักร้อยนะครับให้เป็นทุนหลักล้านได้ในเวลาที่แบบเรียกได้ว่าปี 2 ปีนะครับเพราะว่ามันหลายเท่ามากนะครับมันหลายเปอร์เซ็นต์มาก ในการที่คุณจะทำแบบนั้นได้มีทางเดียวก็คือการ overtrade นะครับและการ overtrade นั้นก็หมายถึงกับการที่จะเรียกได้ว่าฆ่าตัวตายก็ได้นะครับถ้าเกิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยโอกาสที่เงินลงทุนของเราจะหายหมดนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะครับดังนั้นนะครับผมจึงคิดว่าเงินลงทุนนั้นสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราอยากเทรด Forex แบบเป็นอาชีพหลักนะครับเราต้องการที่จะสร้าง passive income จากตลาด Forex นะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการมีรายได้จากตลาด Forex เดือนละ 30,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีทุนเพียงแค่ 30,000 นะครับเท่ากับว่าคุณจะต้องทำกำไรเดือนละ 100%เลยนะครับคุณถึงจะสร้างกำไร passive income ในเงิน 30,000 บาทได้นะครับแต่ถ้ามองกลับกันครับและถ้าเกิดว่าคุณมีทุนอยู่ 1 ล้านบาทนะครับแล้วคุณต้องการ passive income อยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือน คุณทำกำไรเพียงแค่ 3% เองนะครับหรือถ้าคุณมีทุน 2 ล้านบาทนะครับคุณต้องการ passive income อยู่ที่ 30,000 บาท คุณต้องทำกำไรเพียงแค่เดือนละ 1.5% เอง นี่นะครับจริงๆที่ผมมองว่าถ้าใครบอกว่าเงินลงทุนในตลาด Forex ไม่สำคัญนะครับผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นคำโฆษณาอย่างเดียวเลยนะครับเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนเพียงแค่หลักร้อยเนี่ยแล้วคุณจะปั้นมาหลักล้านนะครับแน่นอนว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่ความยั่งยืนถามหาความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แบบยากมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าน้อยกว่า 0.001% เลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับที่อย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจาก Uhas นะครับแนะนำว่าคุณสามารถกดติดตามเราได้ที่ Line @uhasthailand นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ uhas.com นะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากเราได้แล้วนะครับ